ล่าสุดนะคะเป็นยังไงคะ
ค่ะ
เข้าเข้าซีนจูบกับฟิล์มแน่นแบบ
อืม ทับทิมว่าที่ทุกคนแบบว่ารู้สึกมากที่สุดตั้งแต่แบบเอ่อตอนตอนถ่ายอะไรเงี้ยกับพี่ๆเบื้องหลังที่แบบว่าดูตอนตัดต่อกับตอนถ่ายทุกคนแซวหมดเลยในท่าของการ กัดผ้าใช้ปากดึงผ้าผ้าพันอกออกอะไรเงี้ยค่ะของน้องฟิล์ม
เออเออ
<laughs> มันก็ถือว่าเป็นเอ่อต้องบอกว่ามันมันก็เป็นอะไรที่มันแปลกใหม่สำหรับเราเหมือนกันนะในการที่ถ่ายฉากแบบ หญิงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออคุมโป่งเล่นจริงด้วยนะ
โป่งใช
เอ่อเออนานไหมซีนนั้นอะ
จริงๆมันมี
นานไหม ก็นานเหมือนกัน นานเหมือนกันค่ะ เนื่องจากว่ามันถ่ายถ่ายยากนะคะ ด้วยพื้นที่จำกัดที่แบบ อ้าว พอเล่นเยอะเสร็จปุ๊บผ้าโผล่อีกไม่ได้ เดี๋ยวพระองค์หญิงเห็น
เออ
เราต้องปิดผ้าให้มิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีเขินไหมทับทิม
อืม อ๋อ
ตอนแรกอะคิดว่าจะไม่เขิน ซึ่งเราก็คิดว่ามันเราเตรียมตัวมาอย่างดีแล้ว ทั้งคู่เรามีการพูดคุยกันมาก่อนตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรารู้ว่ามันจะต้องมีฉากนี้อยู่แล้ว แล้วมันจะเป็นประมาณไหน ก็คิดว่าไม่เขินนะ แต่พอถึงเวลาจริงๆอะทำไมบรรยากาศมันเงียบก็ไม่รู้ ปกพี่ปกติพี่ๆในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบพูดคุยกันเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พอถึงฉากเนี้ย ทำไมไม่คุยกันคะ <laughs> ทำไมแบบไม่มีใครคุยกันเลย เลยทำให้แบบบรรยากาศพอมันดูเงียบ แล้วมันมีแค่แบบเราสองคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยแบบเกิดความรู้สึกเขินบ้าง มีเขินขึ้นมา
กำลังจิกหมอนกันอยู่ข้างหลัง
หนูก็ไม่รู้ว่าเขาดูยังไง ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละคนอาการเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเราก็ต้องโฟกัสอยู่ที่คู่ของเราอย่างนี้
เออเออเคยถามฟิล์มแบบน้องฟิล์มไหมว่ายังไงกับฉันครั้งแรกในชีวิต
น้องฟิล์มอ่ะอาจจะ พอตอนที่ก่อนถ่ายไม่เขิน แต่พอถึงเวลาที่จะถ่ายจริงตอนซ้อมอ่ะเขาก็จะมีความแบบว่า เอ้ยไม่รู้จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย มีการแบบว่าโอเคงั้นก็เล่นไปตามแบบ ปล่อยฟรีได้เลย อยากเล่นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราอยากให้มันออกมาธรรมชาติที่สุด
นะคะครั้งแรกก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหญ่เลยของหม่อมเป็ดสวรรค์มีอะไรอยากแชร์ไหมคะกับกองละครเรื่องนี้
กองละครเรื่องนี้เหรอคะ จริงๆต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เราประทับใจมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบทบาทการนำเสนอที่เรียกได้ว่าเป็นแง่ของการเอ่อ นำวัฒนธรรมวัฒนธรรมไทยอะค่ะออกมาเผยแพร่ได้อย่างแบบมีศิลปะมากเลย แล้วก็ในเรื่องของฉากต่างๆ การเล่าเรื่อง การร้อยเรียงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันมีเอกลักษณ์ และมันก็เป็นถือเรียกได้ว่าเป็นงานศิลปะอีกชิ้นหนึ่งได้เลยค่ะ
เสาร์นี้ลาจอแล้วยังไงบ้างคะ
จะจบแล้วฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะสำหรับสองตอนสุดท้ายของหม่อมเป็ดสวรรค์นะคะ ก็ ใจหายเหมือนกัน เพราะว่ามันผ่านมา ยี่สิบ กว่าตอน สามสิบ ตอนเนี่ยจะจบจบที่ สามสิบ ตอนนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเหงาๆ เพราะว่า ศุกร์เสาร์อาทิตย์ จะไม่มี เทรนด์ทวิตให้มาคุยกันแล้ว <laughs> จริงๆต้องขอบขอบคุณทุกคนด้วยค่ะที่ติดตามกันมายาวนานจนถึงตอนสุดท้ายนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามสองตอนสุดท้ายนี้ด้วยนะคะ
อย่างปีนี้
แล้วที่เป็นคนหนึ่งที่ถูกกลับมาพูดถึงแล้วในการในบทบาทของการเป็นยูริอะไรแบบนี้
ค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตเขาคุยถึงเรายังไงกันบ้างครับ
อ๋อ จริงๆก็ต้องบอกว่าเอ่อมีพูดถึงเรื่องแบบซีนต่างๆอะค่ะ ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่อย่างหนึ่งที่ทุกคนจะเซอร์ไพรส์ก็คือในแง่ของการเล่าเรื่อง การการผูกเรื่องที่ร้อยเรียงความเป็นไทย ใส่กลอน มีขับเสภา แต่มันสร้างจินตนาการให้กับผู้ชมได้แบบไปต่อมากกว่าที่ที่เห็นหน้าจอค่ะ ซึ่งตรงนี้เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันประสบความสำเร็จนะที่ทำให้ทุกคนแบบว่าไปคิดต่อหรือจินตนาการต่อได้ โดยที่เราอาศัยศิลปะของไทยในการนำเสนอ
อย่างเรื่องต่อไปมีมาติดต่อมาบ้างหรือยัง
ยูริเหรอคะ
ใช
ใช่
ตอนนี้ยังค่ะ แต่ติดต่อได้นะคะ
อ่ะพูดถึงผลงานปีนี้ของพิมหน่อยจะได้เห็นอะไรยังไงบ้าง
เออ
ปีนี้ใช่ไหมคะ ก็ต้องบอกว่าเห็นงานที่หลากหลาย แล้วก็มีงานที่เซอร์ไพรส์ <laughs> อีกงานหนึ่งเนื่องจากว่ายังไม่ได้บอกที่ไหนเลย
ยังไงว่ามา
มี
มาเลยบอกเลย
เพิ่งให้สัมภาษณ์ที่นี่ที่แรกนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วย <laughs> ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งงานที่ท้าทายมากๆนะคะ กับการเซ็นสัญญาเป็นศิลปินในค่ายเพลงของประเทศมาเลเซียค่ะ
อันนี้ไปร่วมกันร่วมงานกันได้ยังไงคะ
เอ่อก่อนหน้านี้ช่วงปีสองปีที่ผ่านมามีผลงานของทีมได้ไปออกอากาศที่มาเลเซียมาบ้างอะนะคะ เราก็เลยเป็นที่รู้จักในระดับหนึ่งมีคนแบบว่าคุ้นหน้าคุ้นตากัน แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยติดต่อกับทางค่ายเพลงของมาเลเซีย ก็มีการคุยโปรเจกต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนลงตัวที่การเซ็นสัญญา ตัดสินใจเซ็นสัญญากับที่นี่ แล้วก็จะเดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัวครั้งแรกค่ะ
แนวเพลงอะไรยังเป็นสไตล์แบบไหนยังบอกได้หรือยังอะครับ
แนวเพลงเหรอคะ จริงๆเอ่อที่บอกได้นะตอนนี้ว่าแน่นอนว่าต้องเป็นเพลงภาษามาลายู เนื่องจากว่าเราเป็นศิลปินที่ประเทศเขาใช่ไหมคะ ก็ต้องใช้ภาษาที่เป็นภาษาหลักของเขา แต่ความตั้งใจของทีมกับทีมงานที่คุยกันว่ายังไงเราก็ต้องมีแทรกคำภาษาไทยด้วย
นี่
เรามีความเป็นไทยสอดแทรกเข้าไปโดยการที่เราจะเลือกใช้คำไทยง่ายๆเนี่ยแหละค่ะที่คนต่างชาติสามารถร้องตามได้ ผสมเข้าไปอยู่ในเนื้อเพลงด้วยค่ะ
แล้วต้องไปโปรโมทที่นู่นไปทำที่นู่นต้องเดินทางไปเยอะขึ้นไหม
ไปไปค่ะ ก็จริงๆก่อนหน้านี้มีการวางแผนการคุยงานเตรียมงานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็คือเอ่อกำลังดูในเรื่องของคิวต่างๆที่จะบินไปเพื่ออัดเพลงลงเสียงแล้วก็ถ่าย เอ็ม วี ในขั้นตอนต่อไปค่ะ
แต่เรื่องภาษาไม่ได้ยาก
อุปสรรคมากไหมอ่ะ
ภาษายาก
เริ่มเรียนหรือยัง
ภาษาภาษายากค่ะต้องยอมรับว่ายากเป็นเป็นอะไรที่แบบท้าทายมากๆเลยเนื่องจากว่าเรา ถ้าพูดถึงพื้นฐานของภาษามาลายูแทบจะเป็นศูนย์เลยจริงๆเราต้องมาเริ่มเรียนใหม่ทั้งหมดค่ะซึ่งตอนนี้ก็ take course อยู่กำลังศึกษาอยู่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมีผ่านหูอะไรมาอยู่แล้วบ้างไหมครับ
เคยได้ยินบ้างแค่ทางทางใต้ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราที่ที่ที่พูดกันเป็นภาษาแบบ
เออเออ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆคล้ายๆมาลายูจริงๆต้องบอกว่าเหมือนไหมมีแค่บางคำที่เหมือนเนื่องจากว่ายังคงเป็นภาษาถิ่นของเราอยู่มันจะมีคำเฉพาะค่ะที่พูดกันแค่เฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ว่าถ้าเป็นแบบมาเลกลางต้องเรียกว่าภาคกลางของเขาอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้พูดแบบนี้เลยซึ่งมันก็มีอะไรที่เราต้องเรียนรู้แล้วที่มันยากก็คือแต่ละรัฐแต่ละ
ยาวี
เมือง
พื้นที่ของมาเลเซียค่ะก็มีคำเฉพาะที่ต่าง
เขาก็ไม่เหมือน
เออ
กันไปทุกพื้นที่เลยเนี่ยที่เราจะต้องรู้ว่าแบบเออคำนี้นะอย่างถ้าเกิดว่า เออซายา ที่แปลว่าชั้นอะไรอย่างเงี้ยบางที่ก็พูดซายอซาเยอแต่คือคำเดียวกัน
หรือไม่ก็อากู
คือ
อากู <laughs> ใช
แล้วนอกจากเรื่อ่งของภาษามีเรื่องการปรับตัวอื่นๆไหมคะที่ยากสำหรับเรา
ก็ณตอนนี้ก็อยู่ในเออเราต้องเรียกว่าเตรียมความพร้อมด้านภาษาค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะอยากที่จะแบบสื่อสารได้แต่แต่หลักๆแล้วยังไงเราก็ยังคงใช้การสื่อสารภาษาอังกฤษเป็นหลักอยู่ดีผสมกับการพูดภาษามาลายูแทรกเข้าไป
ศิลปินท่านหนึ่งค่ะ
เออถูก
แล้วจะได้ฟังกันเมื่อไหร่
เออจะได้เมื่อไหร่จะได้
ปีนี้ไหมปีนี้ไหมที่บอกปีนี้ไหม
คนไทยจะได้
คิดว่าปีนี้นะคะเพราะว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวเอ่อกำลังดูคิวเพื่อที่จะบินไป ลงเสียงแล้วแล้วก็ถ่าย เอ็ม วี ค่ะ
เซ็นสัญญากี่ปีอะ
เซ็นสัญญาระยะเวลาหนึ่งแต่ยัง ขอไม่ลง detail เรื่องปีนะคะ
แต่แต่ว่าก็คือมีโปรเจกต์หมายถึงว่ามีเพลงเดบิวต์เพลงนี้เพลงแรกแล้วก็จะมีเพลงที่สองสามต่อมาต่อเนื่องกันมาใช่ไหม
เอ่อคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะเดี๋ยวเราเปิดตัวที่ซิงเกิลแรกก่อนแล้วก็คิดว่าน่าจะต้องมีอะไรที่ต้องเตรียมตัวสำหรับทับทิมอะค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยเนื่องจากว่าพอพอเป็นต้องเรียกว่าเป็นตลาดใหม่เป็นประเทศใหม่ที่เรา
เป็นแผน
ไปทำงานครั้งแรก
เออ
เราก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างอะค่ะก็ต้องเตรียมตัวตรงเนี้ย
จริงๆจริงๆในสัญญาบอกไหมนอกจากแบบร้องเพลงต้องไปทำอะไรยังไงอีกบ้าง
อืม แสดงละครด้วย
ทำ
เออเป็นเป็น
เอ่อ
เป็นนักแสดงได้อีกหรือเปล่า
ก็จริงๆในแง่ของการพูดคุยเราไปเดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัวครั้งแรกออกซิงเกิลเดี่ยวที่นู่นครั้งแรกใช่ไหมคะแต่ว่าในแง่ของงานอื่นๆงานบันเทิงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นงานแสดงทุกอย่างเลยทางบริษัทจะเป็นผู้ดูแลด้วยทั้งหมดเลยค่ะ
ชื่ออะไรคะที่นู่นชื่อทับทิมเลยหรือเปล่าหรือต้องไปมาเลยแล้วเปลี่ยนเลยหรือเปล่า
มีชื่อใหม่เปลี่ยนชื่อ
มีชื่อเฉพาะ
เปลี่ยนชื่อ
มีชื่อใหม่
ไหม
ใหม่เหรอคะตอนนี้กำลังพูดคุยกันอยู่จริงๆแล้วทีมก็มีชื่อที่เป็นแบบ เอ่ออีกภาษาอาหรับด้วยอีกภาษาหนึ่งชื่อโซเฟียก็เดี๋ยวดูว่าเรา
อาหรับ
ได้ใช้ไหม
จะใช้ <laughs> จะจะใช้ได้ใช้โซเฟียไหมแต่ว่าโอเคตอนนี้บอกชื่อไปก่อนเผื่อทุกคนจะได้คุ้นหูกันแต่
อืม
เออ
แน่นอนว่าอัญญลินต้องมีอยู่แล้วค่ะ
ไอโซเฟียอายาลินออกสิ
อ่ะ
เออ
โอเค
โอเคค่ะ
insert ค่ะ
มีมีชาวเน็ตฝากมีชาวเน็ตฝากถามมา
ค่ะ
ชาวเน็ตฝากถามว่าอะไรพี่เบิร์ด
ชาวเน็ตนะคะชาวเน็ต
เขาเรียกฝากถามมาว่าตอนเรียนจบปริญญาเอกมาครับผมแล้วค่าตรงค่าตัวในการทำงานตอนนี้อัพราคาขึ้นมาหรือเปล่า
เออด็อกเตอร์อัญญลินด็อกเตอร์โซเฟีย
เออ
อุ้ย
ค่าตัวขึ้นไหม
ค่าตัวขึ้นไหมครับ
ด็อกเตอร์นี่ up ราคาได้เหรอ up ค่าตัวได้เหรอ
เอา
จริงเหรอ
ก็เผื่อได้นะ
ไม่ไม่เคยแตะความว่าด็อกเตอร์เหมือนมันไม่รู้เลย
เออ
ไม่จริงก็เหมือนก็เหมือนเดิมค่ะก็เหมือนเดิมเพราะว่าโดยส่วนตัวจิเอ่อ
นี่
ถ้าพูดถึงแง่ในวงการบันเทิงเราก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้อะไรเกี่ยวกับด็อกเตอร์อยู่แล้วน่าจะไม่ได้มีแบบว่าผลทางด้านตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังยังรับงานเหมือนเดิมค่ะทั่วไปค่ะ
นี่
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เวอร์
ชาวเน็ตฝากมา เออ
นึกถามแบบว่าอุ๊ยจะอัพยังไงดีเหมือนงานราชการเลย
คิดว่าแบบ